หมอลำคณะใหญ่กลับมาเอาใจพี่น้องชาวร่องคำอีกครั้ง กลับมาแล้วกลับมาตามคำเรียกร้อง สุดยอดความยิ่งใหญ่อลังการ มิติใหม่แห่งการแสดง หมอลำก้าวล้ำตลอดกาลหมอลำคณะเสียงอีสาน
เสียงนกน้อยลอยลมเหมือนพวงมาลัย จากห้องหัวใจ ดวงนี้น้องขอบูชา ถวยมือก้มกราบเคารพร้องนบปันธา คอยห่วงศรัทธามาขอพึ่งบาร
ค่ำคืนของวันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ในงานประเพณีบุญบั้งไฟร่องคำ ณ บริเวณหน้าเทศบาลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ หมอลำคณะเสียงอีสาน นำทีมงานโดย นกน้อยอุไรพร จักรจันทร์ดาวไพร ปันดำคำคูณ น้องวิสุภัตรา พร้อมทีมงานศิลปินคนรุ่นใหม่ หัวใจหมอลำ เต็มวงเต็มโชว์ ระบบเวที แสง สี เสียงทันสมัยสุดไฮเทค ปรับปรุงโฉมใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม พร้อมนักร้อง นักแสดง โฆษก ดาวตลก น้องนางหางเครื่องล้นเวทีมากกว่า สามร้อย ชีวิต เสียงอีสาน ก้าวล้ำทันสมัย เครื่องเสียงดังกระหึ่ม เวทีสุดอลังการ ชมโชว์สืบสานศิลปวัฒนธรรมอีสาน กับหมอลำคณะเสียงอีสาน นกน้อยอุไรพร กลับมา on tour ร่องคำกาฬสินธุ์
โอ้ยนักกลัวบอกกลัวกลัวบอกกลัวกลัวบอกกลัวกลัวต้องอารมณ์ตีต้องลงตีต้องลงตีหัวใจมันช้ำ แต่บอกกลัวไม่ได้
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมวนซืนโฮแซวไปกับหมอลำคณะเสียงอีสาน ในค่ำคืนของวันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ในงานประเพณีบุญบั้งไฟร่องคำ ณ บริเวณหน้าเทศบาลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ตอกย้ำความม่วนความซืนส่วนกันมาเมืองหมอลำเสียงอีสาน ค่ำคืนของวันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ในงานประเพณีบุญบั้งไฟร่องคำ ณ บริเวณเทศบาลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์มามวนบุญบ้านเฮานำกันเด้อพี่น้อง
สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผนอ มีไผนอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่พี่อยากรู้ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังให้ส่งเสียงตอบมา เป็นภาษาที่แปลว่า I love